เข้าสู่คุณกาย Channel โอ้แน่
น้ำมันผี
ผีโพงเร็วๆเข้าไปเข้าไป เออเดี๋ยวมึงจะไปหาอะไรกันเนี่ยฮะพูดมาดิ เอ้ยชัก
ไปหา
อยากว่าวชักกีนชักกีน มา
โดนเล่น โอ้ยโดนแดก
โอ้ยโดนแดกจนได้มือไอ้โจโบสแลมโบสแลมโบสแลม
โอ้แบ็คสแลม โดนแดกกันแน
อะแดกแดกแดก่แดกเอ้ยผัก กินผักก็เออเอาด้วยมากูคือฆาตกรโรคจิต
ทำไมไม่เอาขวดไปตบหน้ามันได้
กูหลับเลยนะเราจะไป
ผสม
ถ่าย
ควาย
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วให้โมดู
น้ำมัน
อ่ะขึ้นไป
ชูรสน้ำมัน
เข้าไป รถเลื่อย
มอไซค์ติดเครื่องบิน
แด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 เออเอา
โอ้ ย
บัวลอยเลยมึงลอยออกนอกเลย โอ้โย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 อ้า มึนหัวมา
ไปกันเล
ไ
ยไป
นี่ถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> อันนี้รายการของอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรรายการอะไรวะเนี่ย
รายการคนตายหมาตื่น
ถุยสัตว์เหมือนมึงแช่งหมาเลยอะ
คนตายหมายถึง
เฮ้ยไม่ใช่รายการอะไรวะแฟรี่เกมเมอร์เออใช่ พอดีว่าก็อัดรายการนั้นนี่แขกรับเชิญ
คนตายหมาย คนตายหมา
เฮ้ย
ตื่น
บูบูลิน
ไม่ต้องเอามูฟลิน
บูบูลินในสัตว์
เอากล้วยเลย
กล้วยมาผสม
ลองเอาใหม่ดิ หาใหม่
กล้วยมาผสม
โอเค แล้วมันก็จะได้
กล้วยมาผสมกับ กูจำชื่อไม่ได้แล้วสัตว์จำไม่ได้
สเปรย์
เป เอานวมดีกว่าเอานวมเอ้ยเอานวมไปแยบก่อนดิ แล้วค่อยผสม
ต่อยต่อยต่อยเครื่องมือ
<laughs> แยบซ้ายแยบขวา
ต่อย แยบเครื่องมือ
มี มาผสมเป็นบูบูลิน เราอันนี้เรามาอัดในเกมไอ้นี่อะไรวะ
มันหามาฉีดแล้ว
Dead Rising ภาค2ภาค3ขี้เกียจอัด เราเล่นหรอกไม่เอาโอ้ยเฮียแขกรับเชิญตอนนี้เขาอาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เพราะภาษาเราไม่มี เฮ้ยมันมาแล้ว
ได้อะไรมาวะบอสเหรอ
บอสมั้ง
นัดมามันก็
เฮียอะไรมา
ฮะซอมบี้ไง
อ้าวอีเฮีย
โอ้โหโอ้โหตายเวล9เหมือนเดิม
เล่นสองคนได้ด้วยนะ
ตอนนี้มึงจะเวลอ้าวตายไปเมื่อกี้อดเวล9เลยฮะใช่ไหม ตายไปเมื่อกี้อดเวล9เลยเพราะเราเจอรถเข็นนะ เดี๋ยวหาไอ้คนปืนกลก่อน เพราะเราเพิ่งจะได้ไปเองเพราะไม่ได้อัดเพราะเพิ่งโดนไอ้ปืนกลไอ้เหี้ยนั่นแม่งฆ่าไป เพราะเราไม่ค่อยมีปืนแล้วตอนนี้ปืนแม่งเล่นใช้แม่งหมดเลยอะใช้เล่นหมดเลยอะ
ไม่ใช้ค่าใครอะ
ฮะ ไม่รู้ดิเหี้ยนี่แม่งเล่นไปคนเดียวนี่หว่าฮะกูจะรู้เหรอ
เฮ้ยเจอแล้ว
คนนี่
คน เราไม่เป็นไรเราจะทำเหมือนเดิมใช่ไหมเอ๊ะเราก็ถอย
เราจะเป็นกิน ไอ้กินจอมโหด
เออ
นี่ลบเด็กกดลบกดลบ
เอาปุ๊บ
ไม่ชินกับมันเดี๋ยวค่อยๆชิน
ลบลบลบ
บูบลีนครับ
ลบ
อุ้ยโดนบุ๊คลินเขาบอกว่าไม่มีวันตาย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตาย
แล้วจะตายได้ไงเนี่ยบุ๊คลินเขาบอกว่าจะไม่มีวันตาย
เออบูบลินตาย
ไม่น่าพูดเลยสัตว์บูบลิแม่งไม่มีวันตายเสือกตายห่า
เพราะว่า บุ๊คลินเขาไม่มีวันตายเพราะว่าเป็นเพื่อน กับเดดพูลเดดพูลไม่เคยมีวันตาย
จริงเหรอ
ไม่จริง
กำลังดำเนินการตอนนี้เราถ่ายไอ้คลิปมหัศจรรย์ถุย
ถ่ายกล้องมหัศจรรย์กล้องที่เฟี้ยวมากที่สุดในโลก
นี่อย่างเท่อะภาพ
<laughs> อยู่โลกอากาศอร่อย
อันนี้ไม่มีใครเคยเห็นหน้าพวกผมเลย
เฮ้ยมึงจะทำ
ไอสัตว์กล้องกู ไป
งง
กล้องกูมึงเล่นเถอะ
กูกินอยู่
แดกรู้เนี่ยมันอยากกินอ่ะ
ไป เราตอนนี้เราจะไปทำอะไรต่อดี
แดกอยู่
เพื่ออะไรวะ โดด
อยู่โลกขจัดอร่อยทุกวี่ทุกเวลา
สนุกไม่บ่อยอร่อยไม่เบื่อ กูยังงงเลยตอนที่แม่งบอกสนุกไม่บ่อย
หมดเตรียม save ได้แล้วเหลือ2 นาที
โอเคเตรียมเลยเตรียม
ผมมึงครับ
save เตรียม save
ผม กำลังไป
เดี๋ยวเตรียม save เลยนะ เตรียม save เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องจบรายการเพียงเท่านี้แม่งแค่4 นาที 45 วิถุย เพราะเราไม่มีเวลามากเพราะเราตอนนี้กูจะกลับบ้าน เร็วๆไปหาห้องน้ำนี่วะ กูจะถ่ายไว้ไปลงเฟซกูจะไปลง YouTube ไอ้เหี้ยเช็ดเสื้อกูทำไมเนี่ยแดกนมแล้วเช็ดเสื้อกูเนี่ยมึงบ้าเปล่า
โอ้พี่เขาเต้นครับโอ้โห
นุ่มนวลแล้วนวล
ไข่
หาดิวโดดิวโดตีแม่งแรงเลยเลือดสาดเลยตีอะใช้ดิวโดตีเลือดสาด
ยูโดผสมกับไข่
เฮ้ยนี่มันข้างนอกเปล่าวะข้างนอกบ้านเปล่าวะ
หาที่ห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำไปจะไปขี้เหรอ
นั่นมันตูดคนนี่หว่า
มันก็ดูแผนที่เลยห้องน้ำ
เออใช่ดูแผนที่ดิวะ Dead Rising Dead Rising
ไหนวะ นี่โอ้โหยเฮ้ยไปใกล้ๆตรงนี้
นำเฉย
ใกล้ๆเดี๋ยวเอออย่างนี้เนี่ย
เข้าแล้ว
กดตัวไหนวะเฮ้ยกดตัว
ใกล้ๆ ฮะ
มันก็นำเฉย
ไหนต่อ
กด
กูจะรู้เหรอ
X ไอ้กด B
B B B
ที่วันนั้นเนี่ยมาเล่นคนเดียว
B B
B B
ทำได้
B B
ล่อไปห้า
ไอ้สัส
จบป้าพีบีจบเลยนี่ไง
5-1
โอ้ยไอ้สัตว์เล่นเราสักกูขนลุกเลย
สตาร์ทเกม
รอบที่สองล่อไป3-0
ไอ้สัตว์จะแดก
แป๊บนึงนะลุงดำขอไปเอา
หาดาวสักดวงหนึ่ง
พอ รอบที่สาม
รถก่อน
โดนมันยิงเข้าไป4-1
หาดาวอันหนึ่ง
เตรียม save เลยเดี๋ยวหาที่ save ก่อน
แต่ยังชนะสามทำแทน
นั่นไงดาวอันหนึ่งตรงไปเลย
ห้องละ กูจะเอารถกู เอารถก่อน รถคันนี้มันช้ามากกูไม่อยากเอา
กูหลับเถอะ
แต่มันพาพี่ไปถึงตรงนั้นได้อย่างรวดไว
เร็วไอ้สัตว์
อยู่เงี้ย จัด
รวดแต่เร็ว
โอ้ยกูปวดหัวเลยเมื่อกี้กูเพิ่งจะเห็นไอ้ชักกีนอะ
กินตายแล้ว
แม่งตายยังไงชักกีนอะ
เอาปืนมาผสมกับรถคันนี้ จะได้ปืนติดรถ
กูแม่กูจะผสมของอ่ะ
เดินมาผิดทาง
มันอยู่
คอยไปข้างหลังนู่น
มันน่าจะมีแบบจุด question mark ใช่ไหม
ขอให้ตามลูกศรไปค่ะคุณจะรู้
ไหนลูกศรไหน
อย่างเดียวกันก็กิน
เนี่ยลูกศรเห็นว่าข้างบนเนี่ยเห็นไหม ลง เข้าไปห้องน้ำ
6 นาทีแล้ว
โอ้ยโพไซดอน
โพไซดอนเขาทำอะไรอยู่ในนั้น
กูจะรู้ไหม
เร็วดีจะ save
นี่มันคือนิ้วอะไรยังไม่เข้าใจจนมาถึงวันนี้
ขว
ไอ้เหี้ยเล่นมุกนี้เงียบเลยเงียบเลยสัตว์
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
น้ำมันปืนฉีดน้ำนี่หว่า
นั่นน่ะสีเหลืองๆนั่นน่ะ
อยู่ข้างล่าง
มันไม่เข้าใจ
โอ้โหเหี้ยแม่งข่มขืนกูไอ้สัตว์เกย์
อยู่ข้างล่าง
กูไม่เข้าใจว่าอุ้ยเหี้ยตกใจ
กินโต๊ะพัง
ต่อยเลย
แม่งเตะโต๊ะพัง สุรินเลย บนเอาระวังเจอบอส
เวลามันทำเราไม่
เจอบอสนี่มึงเอา ค้อนทอกระดอกแม่งตีแม่งให้ตายเลย
สองตัวรวด มันใช้ทั้งปืนทั้ง
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
จะรู้ไหม
มันบอกว่า
โอ้ตุ๊กตาต้องอยู่ข้างบนกอปืน
อ๋อนี่ไงทางลัดอยู่ข้างบน นี่จะพาไปหลัง
แม่งผ่านมา7
ไปทางไหน
นาทีแล้วนะเว้ย
7 นาทีแล้ว7 นาทีแล้วเอาตบดิ
เจอแล้ว
ตบแม่งโคตรอย่างไว
ก่อนจะเจอ ไอ้สัส
เร็วๆไปหาห้องน้ำเหรอ
ใช่ปะวะ
มันไม่ได้ห้องน้ำล็อก
แล้วก็ล็อกอีกไอ้สัส
นั่นไงนู่นในนั้น อยู่ข้างนอก
มึงเอาห่างๆกล้องกันเถอะ เพราะกูถ่ายคลิปอยู่ ไป
กูกำลังหาทางไปอยู่
นั่นไงบอสหันหลังเด็
ไหนบอส ก็
8 นาทีแล้วนะ
แป๊บนึงเดียว
เลยไปสองสามนาทีแล้ว
แป๊บนึงเซฟก่อน
หาที่จุด
หาจุดเซฟ
save ยังไม่เจอลุงดำ
มันบอกแล้วมันอยู่ข้างนอก
ไม่เจอ
อ่ะปิดเลย
โอเคขอจบเพียงรายการเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้